จะเป็นพิธี อัญเชิญพระพุทธปฏิมาประธาน พระมงคลรุ่งโรจน์ รูปเหมือนหลวงตาพวงสุขินทโร ขึ้น ประทับ ที่แท่นบูชา ที่ นาคาหเน เคหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชาละพละ
เอาสารแล้วจังจังไหนพาเด้อเอาสารก่อน
กับนิมนต์ พระคุณ
ชยันโตโพธิยา ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังกิสีเส หาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังขินังปทังขิเน จยันโตโพธิยาโมเลสากยา อปราชิตปัลลังโกติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรม
เอาเอาเอาพระอาจารย์อย่าเพิ่งให้เพื่อนทำวันนี้เสร็จก่อนค่ะ
ไม่เดียว เอาพออ่าโอเคโอเคครับ
ใส่มนต์เลยค่ะ
โอเคครับ พอดีเลย
ผ้าขาวไปลองผ้าขาวผ้าขาวเก็บไว้
ตั้งนะโมสามจบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเตนะ ดาวารัตเยนะกตัง สั สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะ นาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะ นาวารตเยนะกตัง
แด่พระรัตนตรัย ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ไอ้ตัวนี้ก่อน พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ทีเปรัตเทจะคาเมตารุวะนาคาหเน เคหวัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชระทลวิสเมยัคคะคันทัพพนาธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมภะทันตา ครับสาธุ ถือของเด้อ ลั่นของต่อใจ ครับขอผ้าทำไม สองอัน อีกหนึ่ง อีกนิดหนึ่งอันนี้ ขอ หยิบ แล้วก็ ขอพรแล้วก็ถวายเลยครับ ครับลำดับต่อไป
ในการ น้องตา เออเนี่ยละเนี่ยละเออตั้งจิตอธิษฐาน
แสนวง คุณ สุปราณีแสนวงครับ เรียนเชิญครับ แสนวง ตั้งใจ เสร็จแล้วกราบสามครั้งกลับที่รับรองเดิมครับ ผู้บอบเอาไว้
ปริปุเรนติสาคลังเอว
เมวะอิโต ดินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรน สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง